โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยด้วยผมมาอยู่กับผมและเกในช่อง BQ เนี่ยดูว่า BQ แล้วนะครับ วันนี้เราก็มีคนขอกันเข้ามานะครับว่า สอนโหลด ROV เซิร์ฟไต้หวันหน่อยนะครับ นี่นะครับ อันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาสอนโหลดนะครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระทืบไลค์นะครับ โอเคนะ ก่อนอื่นเลยนะครับผม ก็ให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ ให้ท่านผู้ชมเข้าไป ให้ท่านผู้ชม นี่นะครับ เข้ามานี่เลยนะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ เข้ามาที่คลิปนี้เลยนะครับสอนโหลดเซิร์ฟเบต้านี่นะครับ จะเป็นลิงก์นี่เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เขียนไปว่าสอนโหลด ROV เซิร์ฟเบต้านะครับ นี่นะครับ เข้าไปที่ลิงก์นี้เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ นี่นะครับ ลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของมัน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เข้าไปนะครับ นี่ครับจะเป็นแบบนี้ให้ท่านผู้ชมกดไปที่เลือกกดไปที่นี่นะครับ ตรงเหลืองๆตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นมันก็จะให้ดาวน์โหลด APK กับ Google Play นะครับ ดาวน์โหลด APK ไปเลยนะครับ กดตรงนี้นะครับ แต่ผมดาวน์โหลดแล้วผมจะไม่ดาวน์โหลดนะครับ โอเค จากนั้นนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมโหลดมานะครับ จากนั้นนะครับมันก็ จะเป็นปกติป่าวะ นะครับแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงดิ ไม่เอา ไหนวะแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ อันนี้นะครับเป็นของถ้าเป็นของซัมซุงนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ การติดตั้งถูกห้ามใช้ แล้วก็กดไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็กดไปที่แหล่งไม่รู้จักนะครับ แล้วกดตกลงนะครับ จากนั้นนะครับ นี่นะครับ ให้เรากดติดตั้งไปเลยนะครับ กดตรงนี้นะครับ แต่ผมไม่กดนะครับ เพราะผมดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ พอโหลดมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ยังเล่นไม่ได้นะครับ มันจะเล่นไม่ได้นะครับ เราจะต้องมีแอปนี้นะครับ Opera VPN นะครับ หาโหลดได้จากไหน หาโหลดได้ตาม Play Store นะครับ เข้าไปก็เขียนว่า VPN นะครับ แล้วก็เลื่อนนี่นะครับ นี่นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Opera กับลิงก์โหลด ROV เซิร์ฟ ไต้หวันนะครับ กับลิงก์อัน Opera ฟรี Opera VPN นะครับ นี่นะครับก็ดาวน์โหลดมานะครับ จากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมทำการ ถ้าจะเล่น ROV จะเล่นไม่ได้นะครับ ต้องเข้าไปที่แอปนี้ก่อนนะครับผม กดเข้าไปเลย แล้วก็กด Connect นะครับ แล้วก็รอมันแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคจากนั้นนะครับ ก็กดไปที่นี่ครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมเลือกไปที่นี่นะครับ สิงคโปร์นะครับ มันจะเร็วนะครับ ถ้าใช้อันอื่นไม่เร็วนะครับ ใช้สิงคโปร์นะครับ นี่นะครับ เนี่ยนะครับ ให้กดติ๊กถูกไปที่สิงคโปร์เลยนะครับ โอเคนะครับ มันก็จะเป็นรูปกุญแจขึ้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ รูปกุญแจขึ้นนะครับ นี่นะครับ เป็นรูปกุญแจขึ้นตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ พอมีรูปกุญแจขึ้นนะครับผม ก็ให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่เกม Garena ROV เลยนะครับ โอเคเข้าไปเลยนะครับ ผมจะขอปิดเสียงเล็กน้อยนะครับ รอมันแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวมาอีกแล้ว มาครับ เริ่มมานะครับ โอเคนะครับ ก็รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ลองแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็จะได้แล้วนะครับ ก็กดเปิดไปเลยนะครับ ดังอีกแล้วหนึ่งเสียง โอเคเราไปดูกันเลยว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่า นะครับ ค้างอีกแล้วสัตว์เลย รอแป๊บนึงนี่นะครับ ได้แล้วนะครับว้า นี่นะครับได้แล้วนะครับ อะไรวะ ซื้อคิกซี่ดีกว่า
有什么可以为您效劳吗？
ผมพูดภาษาอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโหมดจัดอันดับนี้มันต้องซื้อครบ5ตัวนี้หรือเปล่าถึงจะได้ โหมดจัดอันดับนะครับเป็นคนหนึ่งไม่เป็นไรนะครับ นี่นะครับเล่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ร้านค้ากันนะครับ นี่นะครับได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ไปที่โลก นี่นะครับโหลดเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย